องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมพิธีซ่งเก้งเนื่องในงานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา นายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายธีระเจียสกุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายประสิทธิ์สิ้นสวภาคสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนหน่วยงานต่างๆในจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมพิธีซ่งเก้งหรือว่าการสวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บริเวณเวทีกลางสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต